สวัสดีครับพี่น้อง FC พอพารวยครับพี่น้อง FC ฮานอยทุกท่านครับ วันนี้พบกันในรอบของวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ เป็นวันหยุดได้หลายคนเนาะแล้วก็วันที่ 1 ก็เป็นวันหยุดชดเชยก็ วันที่ <laughs> ขออภัยครับ วันที่ 2 ก็หลายๆคนก็หยุดชดเชยเนาะวันจันทร์นะครับ ยังไงก็มาสรุปแนวทางของรอบวันที่ 30 ครับ ที่ผ่านมาใครเฮงใครปังบ้างเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมา 351 ล่างมา 75 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับบนมา 6 8 6 9 ล่างมา 66 สายเบิ้ลนะครับ ฮานอยปกติบนมา 924 ล่างมา 41 นะครับ ฮานอย VIP บนมา 141 ล่างมา 75 แหม่ ย้ำๆเลยนะฮะ 41 พอไปวางนี่เข้าย้ำๆเลยเนาะ แน่นอนจริงๆครับสายเบิ้ล66 ใครได้ดูคลิป นะของวันรอบวันที่ 30 นั้นจะรู้ว่าแอดบอกแล้วนะว่า 226 นี่ชอบ 2 ตัวนี้ในรอบของวันที่ 30 เนาะอ้าว เฮงปังกันไปสำหรับสายเบิ้ลก็ดีนะครับยังไงก็ สายรูดก็ปังเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับอย่าลืมครับติดตามแนวทางของในรอบวันที่ 1 กันครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับแนวทางในรอบของวันที่ 1 เดือน 5 นะครับปี 65 ก็สรุปแนวทางได้ตามนี้ครับชื่นชอบก็หยิบจับนำไปใช้งานได้เลยนะครับให้ทำทุกรอบเนาะ ยังไงก็ เฮงๆปังๆนะครับ FC สำหรับซีน้อยวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ครับผม โชคดีเฮงๆมั่นๆสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ